สวัสดีครับทุกคน <coughs> อรุณสวัสดิ์ตอนเช้านะครับ อยู่ในช่องจิ๊บอยู่กรุงเทพนะครับผมมาดูนี่ครับผมเพื่อนๆ ทุกคน หมอก หมอกไม่รู้มาจากไหนครับเต็มเลย สวยมากอ่ะ นี่หมอกทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย หมอกเต็มเลย นี่เป็นเป็นครั้งแรกที่ผมเคยเห็นนะฮะ ตั้งแต่ผมเป็นเด็กผมอยู่ที่นี่มาสามสิบกว่าปี ผมไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย มองไม่เห็นถนนเลยฮะ ยังไงก็ใครที่ผ่านมาแถวนี้ ถนนบ้านเสียวยางตลาดก็ระวังระวังด้วยนะครับผมขับรถระวังด้วยมันมองไม่เห็นถนน หมอกเต็มเลยฮะ โอ้โหอยากจะให้มาเห็นด้วยตาเปล่าครับผม คือมัน มันมองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะในในรัศมีประมาณสิบยี่สิบเมตรนี่มันมองไม่เห็นเลย เราต้องขี่เข้าไปใกล้ๆเข้าไปใกล้ๆเรื่อยๆถึงจะมองเห็นนะฮะประมาณยี่สิบเมตรเราถึงจะมองเห็นข้างหน้า เราถึงจะมองเห็นวัตถุที่เคลื่อนที่อยู่ข้างหน้านะครับประมาณยี่สิบเมตรนี่แหละมันมันมันขาวโพลนไปหมดเลย กลัวรถจะมาจ้าเอ๋มากเลยอะ <laughs> กลัวเราจะไปจ้าเอ๋ท้ายรถอะไรแบบเนี้ยหรือเขามาจ้าเอ๋เราอะไรแบบเนี้ย ดูดิขาวโพลนไปหมดเลย ดูหน่อยนะฮะมองไม่เห็นเลยมองไม่ค่อยชัดเลยอะ ถ้าเขาไม่เปิดไฟนะเรามองไม่เห็นเลย ดูบรรยากาศครับ ทะเลหมอกของจริง แต่เป็นทะเลหมอกในที่ราบนะครับไม่ใช่ที่สูง ขาวโพลนไปหมดเลยครับ โอ้โห ทำไมไม่เปิดไฟเนี่ย โว้ อยู่อยู่ท่ามกลางทะเลหมอก มองก็ไม่เห็นเลยครับผม เขาจะมองเห็นเราไหมเนี่ยเราจะไปต่อได้ไหมเนี่ย อันตรายมากเลยครับ ก็อย่าลืมเปิดไฟข้างหน้าด้วยนะครับถ้าใครเจอสถานการณ์แบบนี้ก็ เปิดไฟข้างหน้าติดไฟตัดหมอกด้วยก็ดีครับผม โอ้โห มันคือเรามองไม่เห็นอะไรเลยอะข้างหน้าในระยะ ยี่สิบสามสิบเมตรนี่เรามองไม่เห็นเลย ดูน้องหมา เด็กๆพวกเองมาทำอะไรตรงเนี้ย โอ้โห อันตรายมากครับ อันตรายสุดๆมันมองไม่เห็นอะไรเลย ไม่รู้มันมันเป็นปรากฏการณ์มันเกิดขึ้นเพราะอะไรนะเกิดจากความชื้นกับอากาศกับลมหรือเปล่า หรือมันเหมือนเป็นหมอกควันหรือมันก๊าซแต่มันก็ไม่ใช่ควันนะฮะมันเป็นหมอกมากกว่ามันเป็นหมอกจากไอความชื้นมากกว่า แบบนี้เขาเรียกอะไรนะครับช่วยเม้นต์มาบอกด้วยนะครับผมใครที่เข้าผ่านมาเจอคลิปนี้ก็ ที่นี่เป็นครั้งแรกเลยฮะมันอันตรายเราจะได้ช่วยกันบอกต่อว่าเราควรจะปฏิบัติต่อสถานการณ์แบบนี้เพื่อความปลอดภัยยังไงนะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวเอง และของทุกคนยังไงครับ คือมันมองไม่เห็นอะไรเลย อันตรายมากๆครับผม มันเป็นครั้งแรกในรอบ สามสิบหกปี ที่ผม อยู่ที่นี่แล้วเจอกับเรื่องแบบนี้นะครั้งแรกเลย ดูนั่นเดี๋ยวมองมองไม่เห็นรถข้างหน้าเลย เนี่ยต้องดูดูแค่เห็นแสงไฟแค่นิดเดียวเอง นิดเดียวจริงๆ โอ้โห ทุ่งนาเนี่ยมองไม่เห็นเลยฮะ คือมองเห็นตอนนี้คือมองเห็นแต่ตัวเองอะ มองเห็นแต่ตัวเองอย่างเดียวเลยครับ คนอื่นนี่เรามองไม่เห็นเลย ถ้าเราไม่เข้าไปใกล้เขาจริงๆอะนะ เราไม่เห็นวัตถุข้างหน้าเลย อันนี้ซุ้ม ไก่ชนนะมั้ย เขาต้องเข้ามาในระยะประมาณสิบเมตรแล้วถึงจะมองเห็นน่ะมันมันมันคือมันอันตรายมากถ้าเขาไม่เปิดไฟข้างหน้ามาด้วยนะ ถ้ารถไม่มีไฟท้ายไม่มีไฟหน้านี่คืออันตรายอันตรายสุดๆอ่ะเนี่ยมีบ้านอยู่หลังนึงเนี่ยเรามองไม่เห็นเลย ขนาดใกล้ขนาดนี้นะ ยังไงก็ช่วยแชร์เข้ามาให้ความรู้ด้วยนะครับผม ช่วยคอมเมนต์มาให้ความรู้เราด้วยนะครับใครที่เชี่ยวชาญทางด้านเรื่องนี้นะฮะ ครับผมคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับผม ใช้โทรศัพท์ถ่ายครับผม ขับมอเตอร์ไซค์อยู่ ก็เอามาเป็นวิทยาทานให้เพื่อนๆได้ศึกษานะครับผม กับธรรมชาติที่เราคาดการไม่ถึงว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ เราไม่สามารถคาดเดาได้ ก็ยังไงก็ใครที่ผ่านมาแถวนี้ก็ระมัดระวังด้วยนะครับผม ครับคลิปนี้ก็พอเท่านี้นะฮะ อันตรายมากเลย สวัสดีครับ